สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาแนะนำนะคะ ครีมนะคะโลชั่นทาผิวนะ ที่คุณนะคะสามารถใช้ทำให้ผิวขาวขึ้นฟื้นฟูผิวนะคะ ปรับสภาพผิวเออผิวที่แห้งกร้านนะคะจะค่อยๆนุ่มนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็นุ่มนะ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะคะ จะป้องกันแสงแดดได้ดีด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทจากปกตินะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเดี๋ยวให้ดูนะนี่เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ถามว่าครีมทุกตัวที่นุ่นนำมาขายใช้เองไหมนะคะนุ่นใช้จริงทุกตัวนะคะ ถามว่าใช้แล้วจะขาวเลยไหมคุณต้องทาเป็นประจำนะคะ อย่างต่อเนื่องไม่มีครีมไหนนะคะ ที่ทาแล้วจะขาวเลยนะ คุณจะต้องพยายามนะคะเออทาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันขาวแบบขาวครั้งสองครั้งที่ทาเนี่ยมันอันตรายนะคะพวกนี้มันจะมีสารอันตรายอ่ะนุ่นให้ดูเห็นไหมมันจะมันจะชุ่มชื่นต่างกันนะคะนี่คือข้างที่ทาข้างที่ไม่ทานะคะ ก็ยังไงนุ่นฝากไว้ด้วยนะคะ กูต้าวิปครีม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเรื่องอะไรที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณให้หัวใจคุณเต้นแรงนะคะนุ่นจะมีไพ่ทั้งหมดนะคะสี่สำรับนะวันนี้สี่ deck นะคะ deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง deck ที่สาม deck ที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ให้คุณนะคะอธิษฐานเนาะแล้วก็อธิษฐานว่าเรื่องราวอะไรเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรจะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันน่าจะเลือกได้แล้วนะคะ มาเริ่มที่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวนุ่นขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะ จะได้แน่ใจว่ากองนี้เป็นกองของคุณนะ เดี๋ยวเรามา เช็คกันดีกว่านะคะว่า ลักษณะของคุณเป็นแบบไหนเนาะ ก่อนที่จะ เออไปเช็คเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมีความมั่นใจในตัวเองหรือว่าเป็นคนที่มุมุมานะนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เออคุณเป็นคนที่มีเรื่องราวในใจหรือเคยมีเรื่องราวความหลังฝังใจเกี่ยวกับเรื่องความรักเก่าๆนะคะ มันจะท้อนแสงนิดนึงนะคะไพ่มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ สิบเหรียญคุณต้องการที่จะมีเงินหรือว่าคุณโฟกัสที่เรื่องของการเงินโฟกัสที่เรื่องของครอบครัวเป็นหลักนะคะ คุณเป็นคนเชื่อเรื่องของโชคชะตาค่ะ แล้วคุณก็คิดว่าสิ่งดีๆมันก็ต้องถ้าคุณทำดีมันก็ต้องได้ดีนะคะ สิ่งดีๆมักจะมากับสิ่งสิ่งที่เราทำอ่ะ คุณเชื่อเรื่องของเวรกรรม หรือว่าเชื่อว่าทำอะไรมักจะได้แบบนั้นนะคะ ถ้าอันถ้านิสัยที่นุ่นเอ่ยมาตรงกับคุณนะคะ ก็แสดงว่าไพ่กองนี้นะคะ คือไพ่กองของคุณนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องอะไรที่จะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ให้หัวใจเต้นแรง The Star เรื่องอะไรที่คุณหวังรอคอยอยู่นะคะ คุณหวังอะไรไว้นะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ เรื่องการเงิน เรื่องของสวยๆงามๆนะคะ เรื่องอะไรที่มันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความงามนะคะ เรื่องของการเก็บเงินก็ได้ เรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับการเงิน เรื่องราวของเอ่อคนอายุน้อยกว่าเพื่อนเก่านะคะ หรือว่าแฟนเก่าคนเก่าๆในชีวิตนะคะ อ่ะเรื่องอะไรอีก เรื่องอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ให้หัวใจคุณเต้นแรงอีก คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พักร้อนนะคะ หรือว่าไปผ่อนคลายนะคะ ที่ทะเลสถานที่ใกล้น้ำนะ แบบกระทันหันก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวที่คุณมีเรื่องเครียดในใจเนี่ย ก็อาจจะแบบเบาบางหายไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันจะมาให้คุณแบบตามด้วยโชคชะตา มันอาจจะมาแบบฟุกๆ จนคุณไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะคะ หรือว่าเรื่องของครอบครัว ใครที่อยากแต่งงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน ใครที่คบกันมานานแล้วเนี่ย มีโอกาสที่แฟนจะขอแต่งงานนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีสถานะเนี่ย อาจจะได้เลื่อนขั้น หรือว่าคุณจะมีเงินนะคะ อยู่ๆคุณจะมีเงินเข้ามาแบบ โอ้มากมายหลายทางนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะ อ่าเดี๋ยวนุ่นขอเปิดเพิ่มนะว่าเรื่องอะไรอีกนะคะ ที่จะเซอร์ไพรส์คุณให้หัวใจเต้นแรง เรื่องการแข่งขันนะคะ คุณนะถ้าคุณมีการแข่งขันเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะเอาชนะคู่แข่งนะ เรื่องของคนสนับสนุน คุณจะได้คนสนับสนุนนะคะ มาจากการช่วยเหลือของคุณ คุณอาจจะเคยช่วยเหลือใคร แล้วเขาก็จะมาตอบแทนคุณนะคะ อ่ะอีกหนึ่งใบ คุณจะตัดสินใจได้เด็ดขาด หรือคุณจะได้รับรู้ข่าวสารที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยินดีอะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรื่องอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ให้หัวใจคุณเต้นแรง อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เรื่องความช่วยเหลือจากคนอื่นๆนะคะ เรื่องที่เกี่ยวกับโชคชะตาที่คุณเคยหวังไว้นะคะ เป็นเรื่องของการความหวังอะที่คุณเคยหวังแล้วคุณคิดว่ามันจะมีโอกาสได้ไหม แล้วมันก็จะได้นะคะ รวมถึงเรื่องของความรักด้วยนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่คุณจะสมหวังนะคะ คุณอาจจะเล็งๆใครไว้หรือเปล่านะคะ ยังไงก็ขอให้คุณสมหวังตามคำทำนายของไพ่แล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะค่อยๆทยอยตอบข้อความนะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วก็ฝากกูต้าวิปครีมด้วยนะคะ ราคาขวดละ สองร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ สามร้อยเก้าสิบ หรือคุณจะสั่งเป็นชุดนะคะ กูต้าวิปครีม สอง ขวดกับเจลมะขามป้อม สอง ขวดนะคะ ในราคา ห้าร้อย บาท จากปกติ เก้าร้อยสิบแปด บาทนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อที่กองที่สองนะคะ เดี๋ยวนุ่นขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ จัสติสคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ มีเหตุมีผลนะ รักความยุติธรรมนะคะ เจ็ดเหรียญ คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะ หรือเป็นคนที่ทำอะไรมักจะวางแผนให้รอบคอบนะ อัศวินถ้วย คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนจิตใจดีนะคะ แล้วก็ชอบทุ่มเทหรือชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็รักในการเดินทางค่ะ เจ็ดไม้เท้า คุณเป็นคนที่ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ไม่เคยยอมแพ้นะคะ เป็นคนที่แบบ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเลยนะคะ พร้อมสู้นะคะ กับทุกสถานการณ์นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า อันเนี้ยตรงกับลักษณะของคุณนะตรงกับที่นุ่นอ่านไหม ถ้าตรงกับที่นุ่นอ่านแสดงว่าสำรับนี้นะคะ กองไพ่กองที่สองนี้เป็นของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เรื่องอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ให้คุณหัวใจเต้นแรงนะคะ เจ็ดเหรียญ เรื่องของการเงินคุณอาจจะเก็บเงินเก็บทองได้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีในการที่คุณจะเก็บเงินนะ จัตติหรือคุณทำสัญญาเรื่องเงินกู้นะคะ เกี่ยวกับกู้บ้านกู้รถหรือว่ากู้เออมาใช้เองก็ได้นะ มีโอกาสที่จะผ่านในเรื่องของกฎหมายมีจะมีข่าวดีนะคะ คุณจะได้พบรักหรือว่าจะได้เจอความรักก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะชนะคู่แข่งขันเกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานคุณจะประสบความสำเร็จอ่ะเดี๋ยวดูซิว่ามีเรื่องอะไรอีกที่จะที่จะเซอร์ไพรส์คุณนะ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ คุณจะดูมีเสน่ห์อะค่ะ คุณจะมีคนเข้าหาเยอะนะ Empress นะคะ คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้ หรือว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ แต่ว่าให้ระวังเรื่องของการน้ำหนักขึ้นนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับของกิน หรือเสื้อผ้านะคะ จะประสบความสำเร็จนะ เนี่ยคุณจะมีเงินมีทองนะคะ ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ เออของสวยงาม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบทำเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะ สิบดาบ แต่ว่าเรื่องสุขภาพอะถ้าก่อนหน้านี้สุขภาพคุณไม่ดี มีเกณฑ์ว่าจะดีขึ้นนะคะ หรือให้ระมัดระวังนะคะ ว่าคุณจะมีเกณฑ์การป่วยนะ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าคุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรอีก จะได้รับข่าวสารแดนไกลนะคะ หรือจะมีใครมาหานะ หรือจะมีแบบ ใครตอบโต้มาทางสื่อออนไลน์นะ King of Cup คุณจะมีความรักนะคะ จะมีผู้ชายมาจีบคุณ มีผู้ชายมาเปย์คุณ หรือว่ามีผู้หญิงมาชื่นชอบคุณนะ คุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ใกล้น้ำ อาจจะไปพักร้อนหรืออยู่ๆเพื่อนก็ชวนไปเที่ยวได้นะคะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ย เรื่องอะไรที่จะเซอร์ไพรส์คุณให้คุณหัวใจเต้นแรง อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ที่คุณรอคอย เรื่องที่คุณรอคอยใครสักคนติดต่อกลับมา หรือเรื่องสัญญาเงินกู้ต่างๆนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถ หรือเรื่องการที่คุณจะเก็บเงิน คุณอาจจะประสบความสำเร็จในการเก็บเงิน หรือจะมีเงินก้อนเข้ามาหลายทางนะคะ ก็แต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้คนที่เลือกไพ่สำหรับกองที่สองนะคะเออมีความสุขสมหวังนะคะ ในทุกสิ่งนะ แล้วก็เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะ แต่ว่านุ่นอาจจะตอบข้อความช้าหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ามีคิวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่ทักมาซื้อกูต้าวิปครีมนะคะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ สามร้อยเก้าสิบ หรือใครจะซื้อเป็นชุดนะคะกูต้าวิปครีม สอง ขวด มะขามป้อม สอง ขวดนะคะ ในราคา ห้าร้อย บาทจากปกตินะคะ เก้าร้อยสิบแปด บาทนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่สามนะคะ กองนี้นะ กองที่สาม อ่ะเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตนะคะ เช็คพลังงานของคุณก่อนนะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานนะคะ การทำงานค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่เป็นคนที่มีเรื่องเครียดหรือมีปัญหาภายในใจเยอะหรือคุณอาจจะขาดความมั่นใจในบางอย่างนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรช้านะคะโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าการเงินเนี่ยคุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนจะสร้างอะไรด้วยตัวเองอะสร้างเอออาชีพนะคะสร้างความมั่นคงให้ชีวิตตัวเองนะ แต่คุณเป็นคนจริงๆคุณเป็นคนใจร้อนเด็ดขาดนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณจะเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีความงอแงเหมือนเป็นผู้หญิงนะถ้าลักษณะนิสัยนะคะที่นุ่นอ่านไปนะคะตรงกับคุณก็แสดงว่าไพ่กองนี้นะคะคือไพ่กองของคุณนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องอะไรที่จะเซอร์ไพรส์คุณให้หัวใจเต้นแรงนะคะ เจ็ดถ้วยช่วงนี้คุณฝันอะไรไหมคุณมีชายในฝันสาวในฝันหรือว่าคุณมีความฝันอะไรช่วงนี้คุณจะฝันแม่นนะคะหรือว่าคุณจะฝันแบบสามารถแบบสื่อสารได้อะ เก้าดาบหรือว่าถ้าคุณมีเรื่องราวอะไรในใจเนี่ยหรือมีเรื่องเครียดเนี่ยมันจะผ่อนคลายขึ้นนะ คุณอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้เด็ดขาดขึ้นหรือว่าคุณอาจจะมีความคิดที่แบบ ดื้อหน่อยช่วงนี้แต่ในความดื้อของคุณคือมันเป็นดื้อในการเด็ดขาดดื้อด้วยตัวเองตัดสินใจด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใครอะค่ะ คุณอาจจะเป็นมีความสุขมากๆนะคะหรือว่าอาจจะเจอเพื่อนเก่าที่คุณไม่ได้เจอหรือช่วงนี้คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์การงานการเงินดีนะคะกินอิ่มนอนหลับมีความสุขนะคะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าคุณจะแฮปปี้เรื่องอะไรอีกคุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ เกี่ยวกับอะไรอีก คุณจะ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้นะคะถ้าก่อนหน้านี้คุณไม่เคยได้ควบคุมสถานการณ์ใครได้เลยหรือคุณแบกสถานการณ์ต่างๆหรือแบกรับปัญหาต่างๆเนี่ยคุณจะเคลียร์ได้แล้วคุณก็จะแบบควบคุมทุกอย่างได้นะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะจากคนแดนไกลจากโลกออนไลน์นะคะหรือใครที่หายไปจากชีวิตคุณเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมา โดดเด่นในเรื่องของการติดต่อกลับมาจริงๆนะคะหรือว่าถ้าคุณนะคะช่วงคุณเคยทำบุญหรือว่าคุณทำสิ่งดีๆไว้เนี่ยคุณจะได้สิ่งดีๆกลับมานะเหมือนคุณจะทำอะไรแล้วก็จะได้แบบนั้นนะคะ อาจจะมีความรักนะคะมีชายหนุ่มมามอบความรักมีผู้หญิงสาวๆสวยๆมามอบความรักให้คุณก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะดีนะ อ่ะเดี๋ยวคุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรอีก คุณอาจจะมีงานเข้ามานะคะทำให้มีแทบจะไม่มีเวลาเลยนะ หรืออะไรที่คุณเคยเศร้ากับมันนะคะคุณจะปลงได้หรือว่าสิ่งนั้นนะคะจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือว่ามาขอโทษคุณมาขอให้คุณให้อภัยก็ได้ถ้าเป็นความรักนะ หรือถ้าคุณกำลังคิดเรื่องการเงินหรือว่าอยากเก็บเงินนะคะมีโอกาสที่คุณจะเก็บเงินได้นะในช่วงนี้ค่ะก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะเรื่องอะไรที่จะเซอร์ไพรส์คุณให้หัวใจเต้นแรงเรื่องเกี่ยวกับการความฝันที่คุณรอคอยนะคะการเงินที่คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จหรือเรื่องชายในฝันสาวในฝันที่คุณเคยวางแผนไว้หรือคุณเคยอดทนมาตลอดเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะชนะเอาชนะหัวใจใครคนนั้นได้นะคะค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะยังไงก็ขอให้คุณสมหวังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะอาจจะอ่านข้อความช้านะคะแต่ว่าอ่านทุกคนแน่นอนนะคะยังไงก็ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซีเรียสอย่าเพิ่งเครียดนะคะนุ่นจะอ่านภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เกินนั้นนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทักมาซื้อกูต้าวิครีมนะคะตอนนี้นะคะกูต้าวิครีมนะคะ เออราคาขวดละสองร้อยเก้าสิบบาทจากปกติสามร้อยเก้าสิบแต่ว่าถ้าใครอยากได้เป็นชุดนะคะช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะคะกูต้าวิครีมสองขวดกับเออเจลมะขามป้อมสองขวดในราคาห้าร้อยบาทนะคะจากปกติเก้าร้อยสิบแปดบาทสามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะนุ่นฝากด้วยนะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาถึงกองที่สี่นะคะกองนี้นะ เดี๋ยวเราขอเช็คพลังงานเขาก่อนเออพลังงานคุณก่อนนะ ว่าตรงกับไพ่สำรับนี้ไหม คุณอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะดูน่าค้นหามีคนให้ความสนใจคุณเยอะคุณหน้าตาดีนะคะคุณดูโดดเด่นมีความเจ้าชู้เงียบๆด้วยนะ เอออาจจะเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ฉลาดหน่อยนะคะหรือว่าคุณชอบส่องชอบสืบชอบเสาะนะคะ เออเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะแต่ว่าไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะกับการที่จะแบบทำอะไรกระตกกระตากเหมาะกับการที่จะจ้องจับผิดคนนะหรือแบบว่าทำอะไรเงียบๆนะคะ คุณเป็นคนปรับสมดุลในชีวิตได้เก่งนะคะหรือเป็นคนที่หมุนเงินเก่งเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ ถ้าที่นุ่นอ่านไปนะพลังงานตรงกับคุณแสดงว่ากองนี้สำหรับนี้คือไพ่กองของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะให้หัวใจคุณเต้นแรง เรื่องของสุขภาพนะคะ อะไรที่สุขภาพของคุณที่ไม่ดีมาก่อนหน้านี้หรือมีเรื่องที่ไม่สบายใจเนี่ยมันจะผ่อนคลายนะคะ หรือจะมีใครมามอบความรักให้หรือคุณกำลังจะสมหวังในความรักนะคะ เพราะว่าโชคชะตามันกำหนดมาแล้ว ถ้าคุณเคยร้องไห้ผิดหวังเสียใจกับคนคนนึงเนี่ย คนคนนั้นนะเขาจะกลับมาให้ความรักคุณนะ เหมือนกับว่าคุณจินตนาการ คุณเพ้อฝันหรือว่าคุณวางแผน คุณวางสเปคความรักไว้อะค่ะ อ่า คุณจะเซอร์ไพรส์กับอะไรอีก อะไรที่คุณรอคอยนะคะ คุณจะได้อะไรที่คุณรอคอยคุณจะสมหวังนะ คุณจะมีความรักที่ดีบางคนอาจจะได้แต่งงานด้วยนะคะ ถ้าคุณกำลังแบบรอข่าวการแต่งงานนะ หรืออะไรที่เคยวิ่งหนีจากคุณหรือเคยหายไปจากชีวิตคุณเนี่ย เขาจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าจะอาจจะเป็นลูกหนี้ก็ได้นะคะ ลูกหนี้ที่เคยหายไปอาจจะทักกลับมานะ ชีวิตที่มีอุปสรรคนะคะ จะหายคุณจะชัดเจนหรือว่าคุณจะเจออะไรที่ดีขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าจะมีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์คุณอีก คุณจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ หน้าตาดีมากๆในช่วงนี้นะคะ เออแล้วคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของชีวิตคู่ความรักนะคะ การเงินความรักนะ การประสบความสำเร็จนะคะ คุณนะมีเซนส์นะ คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคุณจะมีเรื่องอะไรที่น่ายินดีอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความสามารถด้วยนะคะแล้วผลงานของคุณอาจจะเข้าตากรรมการอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่เนี่ย เออเรื่องอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ให้หัวใจคุณเต้นแรง คุณอาจจะถูกขอแต่งงาน คุณอาจจะถูกขอเป็นแฟน คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะได้เงินโบนัส หรือคุณอาจจะได้เงินเดือนเพิ่ม หรือคุณจะมีเงินเข้ามานะคะ อาจจะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ด้วยก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญขอบคุณลูกดวงที่ทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนุ่นจะแนบไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็ อาจจะตอบข้อความช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าคิวค่อนข้างที่จะเยอะแต่จะตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ลูกลูกดวงลูกค้านะคะ ที่ทักมาซื้อกูต้าวิปครีมนะ ยังไงนุ่นฝากด้วยนะคะ หนึ่งขวดราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ สามร้อยเก้าสิบ หรือคุณจะใช้เป็นชุดก็ได้นะคะ ได้กูต้าวิปครีม สอง ขวด และเจลมะขามป้อม สอง ขวดในราคา ห้าร้อย บาท จากปกติ เก้าร้อยสิบแปด บาทนะคะ นุ่นฝากด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย